Top Talk ช่วงนี้มีเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็อุกอาจมากนะครับเกิดขึ้นที่ตลาดแห่งหนึ่งแถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมีกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างว่าเป็นมาเฟียของตลาดไปรุมทำร้ายพ่อค้าขายกุ้งจนสลบคาที่เลยไปดูคลิปหลักฐานครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับจะเห็นชายที่ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็มีรอยสัก
ค่ะ
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายชายที่ใส่เสื้อสีดำคนที่ใส่เสื้อสีดำนี่เป็นพ่อค้าขายกุ้งนะครับเนี่ยคนนี้ที่ล้มลงไปกองกับพื้นเนี่ย
อืม ค่ะ
คนขายกุ้งนะ
เนี่ยพอเขาล้มลงไปปั๊บเนี่ยก็เตะเข้าที่หน้าต่อ
ใช่โดนเตะซ้ำโดนต่อยยับเลยนะครับจนสลบแน่นิ่งไปอยู่พื้นตลาดตรงนั้นท่ามกลางสายตาของประชาชนของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้น บ้างก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าห้ามอ่ะ
อืมนี่เขาวิ่งหนีอืมค่ะ
คือต่างต่างคนต่างก็แบบอุ้ยไม่อยากยุ่งเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เนาะ
เออ กลัวไง
ถอยออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งที่เขาไม่กล้าไปช่วยด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เขาอ้างว่าเขาเป็นมาเฟียคุมตลาดนี้นะ ล่าสุดทีมข่าว mono29 ลงพื้นที่ไปที่ร้านพ่อค้าขายกุ้งที่โดนทำร้ายไปเจอกับลูกจ้างของร้านนะครับทางลูกจ้างเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีคนดูแลตลาดมาบอกให้เจ้าของร้านเก็บลังเก็บถาดใส่อาหารทะเลที่วางอยู่ด้านหน้าทางเจ้าของร้านเขาบอกว่ายอมเก็บนะแต่ถ้าเกิดให้เขาเก็บเนี่ยร้านอื่นก็ต้องเก็บด้วยเหมือนกันสิแฟร์หลังจากนั้นไม่ถึงสามสิบนาทีก็มีชายที่ถอดเสื้อเมื่อกี้ฮะที่รอยสักเนี่ยมีรอยสักปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านจนสลบนอนไปกับพื้นตามคลิป ลูกจ้างเขายืนยันนะว่าเจ้าของร้านขายกุ้งเป็นคนทำมาหากินไม่เคยมีปัญหาส่วนที่บอกว่าทะเลาะกับผู้ค้าทะเลาะกับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าอื่นๆเนี่ยเขายืนยันว่าไม่มีเลยไม่เคยทะเลาะกับผู้ค้าด้วยกันแน่นอนไปฟังเสียงลูกจ้างครับ
ล้มตรงนู้นล้มตรงมุมนี้
ล้มตรงนี้
มุมมุมตรงนู้นอ่ะจ้ะ
เออล้มตรงนี้
จ้ะ
อ๋อ แล้วลุงก็นอนนอนหน้านิ่งไปเลย
คือกลัวกลัวกลัวเขาตายอ่ะหนูก็อุ้มมาบอกว่ามีคนช่วยแน่นอนหนูร้องไห้แค่นั้นแหละแต่นอกจากนั้นหนูไม่ไม่กล้าจำหน้าใครเลย เออไม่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 ได้จำหน้าใครเลยไม่ได้มองหน้าใครเลยไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะคะ
ด้านนายสุวพันธ์นะคะโคตรพงศ์ผอ.ตลาดบางใหญ่เผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้ค้าด้วยกันแต่ก็ยอมรับว่าวันก่อนเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ตลาดเข้าไปดูแลและจัดระเบียบการจัดวางสิ่งของของผู้ค้าที่ขวางทางเดินของลูกค้าจริงๆแต่พอแจ้งผู้ค้าแล้วเจ้าหน้าที่ก็เดินออกมาพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีพนักงานของตลาดไปทำร้ายผู้ค้าแน่นอนและในตลาดแห่งนี้ไม่มีมาเฟีย
อืม
เบื้องต้นผู้บาดเจ็บก็ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางใหญ่แล้วนะคะพร้อมนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุมามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วยทีนี้ล่าสุดมีรายงานเข้ามาค่ะคุณผู้ชมว่าเจ้าของร้านขายกุ้งในตลาดสดบางใหญ่เขาบอกว่าขณะนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่อะไรดีเพราะว่าไม่กล้ากลับไปขายอาหารทะเลที่ตลาดแล้วและหากกลับไปขายของต่อก็อาจจะเจอกลุ่มดังกล่าวเข้ามาทำร้ายร่างกายอีกล่าสุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากเกิดเรื่องเขาขอประกาศเซ้งร้านส่วนฝ่ายคู่กรณีตำรวจทราบแล้วนะคะว่ามีสี่คนตำรวจก็ได้เชิญตัวเพื่อมาให้ปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแต่หากไม่มาพบก็เตรียมออกหมายจับค่ะ
ครับ ยังให้การเหมือนหนังคนละม้วนกันอยู่นะ
อืม
ทางลูกจ้างเขาบอกว่าไม่มีหรอกไม่ได้ไปทะเลาะกับคนอื่นแต่ทางผอ.ตลาดเขาบอกว่าทะเลาะกันเองระหว่างพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ไม่มีมาเฟีย
อืม อืม ค่ะ อืมใช่
นะครับเดี๋ยวรอการตรวจสอบต่อไป